สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเสมา ไตรมาส63 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์นะครับ แบบเหรียญจะคล้ายๆเหรียญเสมาดังในอดีตนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ มีลวดลายกนกสวยงามนะครับ ด้านหลังจะมียันหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เขียนว่าไตรมาส วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ 2563 รุ่นนี้มียิงเลขนะครับ เหรียญสร้างได้คมชัดมากนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่าไตรมาส 2563 หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ เหรียญนี้ปลุกเสก1ไตรมาสนะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดมากนะครับ เหรียญด้านข้างจะหนานะครับ มีโค้ดนะครับ ถือว่าออกแบบได้สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ สุดยอดเกจิอาจารย์ จังหวัดนครสวรรค์ในยุคปัจจุบันนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อเดิมนะครับ ยันจะใช้ยันตัวเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ องค์นี้เป็นผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟ วันนี้ก็พามาชม เหรียญไตรมาส63 หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ